ครับ หลายกล้องนะครับภาพหนึ่งครับ
คือเรามีกลุ่มนี้เราเข้ามาเพื่อมาดูเรื่องการใช้ประโยชน์พื้นที่กว้างที่เพียงห้าสิบหกเมตรรถวิ่งถนนทางเดียว
ครับ
นะครับท่านแต่ตอนนี้ปรากฏว่ากทมเนี่ยเขาได้อนุญาตให้ทางห้างเซ็นทรัลเอ็มบาสซีกับห้างเซ็นทรัลชิดลมครับท่านทำทางเชื่อมระหว่างสองห้างแล้วก็คล่อมถนนสาธารณะคือซอยสมคิดแต่เนี้ยทางเดียวทำให้สามารถค้าขายได้กำไรมากขึ้นทำให้เป็นที่นิยมของคนอื่นมากขึ้นแต่ถามว่าเขาได้ตอบแทนในสังคมไหมผมผมก็เชื่อว่าเขาก็แค่ออกค่าก่อสร้างตรงนี้ซึ่งค่าก่อสร้างตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาได้รับว่าเป็นที่ไหนแต่ว่ามีประชาชนร้องเรียนมาอย่างเช่นคอนโดบางแห่งนะครับ
อันนี้ประชาชนร้องเรียนมาที่พตพปส
ใช่ครับใช่ครับมีมีบางแห่งที่เป็นคอนโดนะครับท่าน
ครับ
ไม่มีทางออกสาธารณะแต่ว่าติดคลองสุดท้ายก็ขออนุญาตเชื่อมเชื่อมคลองนะครับทำให้จากที่ดินที่ตาบอดไม่ค่อยมีมูลค่าเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นจากการที่ขออนุญาตกทมทำทางออกเข้ามาคือในส่วนเหล่านี้ครับท่านที่ผมเห็นว่าถ้าถ้าไม่มีใครตรวจสอบเลยครับท่าน
ครับ
มันอาจจะทำให้เกิดเป็นวัฒนธรรมของข้าราชการหรือการใช้ดุลพินิจที่เป็นในการเอื้อไปทั้งหมดและที่สำคัญคือ
การ กำหนดจุด
ครับท่านครับ
สร้างสะพานลอยใช่ไหมครับที่ที่มีเห็นพูดถึงไว้อะไรเงี้ยเราก็จะไปดูไอ้กระบวนการขั้นขั้นตอนทั้งหมด
ครับครับ
แล้วก็เหตุผลประกอบการใช้ดุลพินิจของทางกทม
ครับท่าน ครับ
นะครับว่าว่าใช้เหตุผลอย่างไร แล้วก็ในทางเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นหรือไม่อย่างไร
ครับท่านครับ
นะครับ ก็คิดถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตตรงนี้อย่างไรบ้างครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ที่ในรูปที่เขียนไว้
ปีห้าเจ็ดนะท่านช่วงปลายปีห้าเจ็ดช่วงธันวา
แต่ตอนนี้เปิดไหมหรือว่ายังปิดอยู่
คือคืออย่างนี้ครับท่านหลังจากเนี้ยพอผมไปเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการอ่าเปิดเปิดไอ้ตรงป้ายเอาเอาไอ้ตรงป้ายตรงนี้ออกนะครับท่านแต่ว่าพอกลางคืนก็ยังล็อกก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งว่าพอหลังห้างปิดเขาก็ล็อกข้างบนเหมือนเดิมคือก่อนที่ผมจะไปที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยผมก็ได้ร้องเรียนไปทางตัวเซ็นทรัลเองเซ็นทรัลเองเขาก็ทราบครับว่าตัวเองเนี่ยใช้ไอ้ตรงนี้เป็นแบบไหนน่าจะใช้ไม่ถูกเขาก็เอาป้ายออกไอ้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 ที่ทางข้ามขึ้นนะครับเอาออกแต่ว่า
ครับ